มาแล้วจ้า พบปะชาวนา มื้อนี้ชาวนามาลงทะเบียนข้าวเด้อพี่น้อง เป็นกิจวัตรประจำปีของเฮาเด้อค่ะ ลงไว้ก่อนบ่เป็นหยังเด้อค่ะเด้อ แล้วว่าขั้นตอนการเอาปุ๋ยคนละครึ่งเฮ็ดจั่งใดว่าติพี่น้อง ยุ่งยากแค่ใดมาฟังกันเลยค่ะพี่น้อง หนึ่งว่าติเฮาต้องมาลงทะเบียนก่อนเด้อค่ะ ลงทะเบียนเสร็จแล้วเฮาก็ต้องไปเปิดบัญชี ธ.ก.ส. เท่านั้นเด้อพี่น้อง เปิดบัญชีใหม่ของ ธ.ก.ส. เด้อค่ะ แล้วหลังจากที่เปิดบัญชีธนาคาร ธ.ก.ส. ใหม่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็ไปโหลดแอปเด้อพี่น้อง หลังจากที่โหลดแอปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาต้องไปโอนเงินเข้าในแอปตัวนั้น 10,000 บาทเด้อผม ไร่ละ 500 บ่เกิน 20 ไร่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นวงเงิน 10,000 บาทเด้อค่ะเด้อ หลังจากนั้นแล้วเฮาก็เข้าไปในแอปนะคะผม สามารถเลือกปุ๋ยได้สูตรใดสูตรใดเด้อค่ะ แต่บ่สามารถเลือกยี่ห้อปุ๋ยได้เด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าทางรัฐเพิ่นก็สิโอนเงินเข้ามาสมทบให้ 10,000 บาท รวมเป็น 20,000 นะพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นก็รอไป 15 มื้อค่ะพี่น้อง จั่งสิได้ปุ๋ยนะครับ สำหรับข่อยมาลงทะเบียนคือกันมื้อนี้ แต่บ่ได้ลงทะเบียนเอาปุ๋ยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าหยังว่าติ ข่อยข้าวข่อยใหญ่แล้ว อีกอย่างหนึ่งชาวนาหลายคนนะ เพิ่นลงทุนไปแล้ว ค่าหว่านดำนะครับ ค่ารถ ค่าน้ำมัน ค่ายาฆ่าหญ้า แล้วเพิ่นลงไปหลายแล้ว เพิ่นบ่มีเงินสิไปโอนเข้าไปก่อนดอก 10,000 นะพี่น้องเด้อ ส่วนมากจะไม่เอากันแล้วนะครับผม เอาไร่ละ 1,000 คืนมาให้เพิ่นดีกว่า บ่ซั้นก็โอนเงินสดมาให้เพิ่นโลดเด้อพี่น้องเด้อ ฟังไว้เด้อครับ คนโครงการนี้เด้อค่ะ มันยากแค่ชาวนาแค่ไหน ยุ่งยากส่ำใดเจ้าเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ หลายขั้นตอนซะเหลือเกิน ยุ่งยากกับผู้บ่เฮ็ด เฮ็ดบ่เป็นเขาก็บ่เอาเด้อครับผม ข้าวเขาก็ใหญ่แล้วตอนนี้แล้วค่ะ คันสิรอปุ๋ยเจ้ามาน่ะ เขาได้เกี่ยวข้าวแล้วเด้อค่ะเด้อ ข้าวออกฮวงกันเรียบร้อยแล้วครับผม